对抗命运轨迹，我们选择逃避，无论如何，这渐行渐近的距离，嬉笑中被隐去你脸上的痕迹，奋不顾身的训练，流泪的流离，步步回首，满地零落一片狼藉，扬起信念，书写一片华丽崛起，没什么能够取代我们习惯一体，不抛弃，不放弃。生命中流淌着悲喜与叹息，谁能坚守正义？那一个刻下并肩前行的记忆，值得被珍惜。漫长又短暂的四季，如果一点经历，这5年揉碎的别离，所有的孤寂，入侵的勇气，遥远的距离，都编织在青春的梦里。当我们重聚，疯狂被铭记，热泪盈眶的记忆，不抛弃，不放弃。
ความเดิมตอนที่แล้ว
หากสะดวกแล้วก็จะส่งลูกศิษย์หนุ่มสาวของตระกูล ไปร่ำเรียนที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์
อ๋อ
ประกาศณบัดนี้ เริ่มการประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการเริ่มได้ณบัดนี้ข้าก็คิดว่าใครที่แท้ก็พวกสุนัขจรจัดของเมืองสัวทัว สื่อไหลเคอร์
ไม่รู้ว่ามีราษฎรอีกเท่าไหร่ที่ถูกพวกเขากดขี่เสี่ยวอูครั้งนี้เจ้าต่อสู้กับปาลาเคอร์ต้องทำให้พวกเขาขายขี้หน้าให้ได้
ลาก่อน คนต่อไป
ตอนที่84
ทำไม แพ้แล้วรับไม่ได้เหรอ เจ้า ก็อยากสู้กันแบบกลุ่มงั้นเหรอ
อยากตายกันหรือไง
เฮ้ยนี่คือการประลองพวกเจ้าจะทำอะไร
ท่านมุขนายกโปรดใจเย็นก่อน พวกเราจะพานักเรียนโรงเรียนของเราออกไปก็เท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาอื่น
จำฐานะพวกเจ้าไว้ให้ดีหากผู้ร่วมประลองยังไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสนามจะถูกตัดสิทธิ์จากการประลองทันที
เร็ว ครับ
ไงเล่า
เร็วเร็ว เร็วที่
หวังว่าสนามหน้าพวกเจ้าจะออกไปได้อย่างปลอดภัยนะ
เบ้
คู่ต่อสู้ของเจ้าวิญญาณยุทธคือดอกทานตะวันไม่ต้องขัดขวางการโจมตีเขา
ถูกขัดจังหวะเล็กน้อย ดำเนินการประลองต่อได้ เริ่มการประลองได้ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ชนะ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ชนะ
บ๊ายบาย
เจ้าอุ้ย ศพแรกยังเก็บไม่เรียบร้อยเลยสื่อไหลเคอร์ชนะอีกแล้ว
ทำไม โรงเรียนปาลาเคอร์ไม่มีสักคนที่สู้ได้เลยเหรอ
เย้โอ้ยโหดโหดโหดโรงเรียนปาลาเคอร์ส่งปรมาจารย์วิญญาณอีกคนการลองครั้งนี้จะเป็นยังไงทุกคนรอรับชมได้เลยครับ
เจ้าต้องรับผิดชอบทุกสิ่งที่เจ้ากระทำ
งั้นก็เข้ามาเลย
เริ่มการประลองได้
ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง บุพาบาลเรื่องชื่อ
สมกับเป็นปรมาจารย์ระดับ 41 พริบตาเดียวก็คุมเกมได้การควบคุมรุนแรงแบบนี้รอบนี้ฝ่ายโรงเรียนปาลาเคอร์ต้องได้เปรียบแน่นอนครับ
ถึงแม้อัลเบิร์ตจะปล่อยพลังมาต่อเนื่อง แต่ความเร็วของเสียวอู่ต้องหลบได้แน่นอน ทักษะวิญญาณที่สองยืมพลังบุปผามาร นี่มัน
เกิดอะไรขึ้น
ดอกฤดีอาวรณ์
อวดดีนัก
เขาใช้ดอกทานตะวันโจมตีเสียวอู่เขายอมทำให้ดอกฤดีอาวรณ์คิดว่ายั่วยุท้าทายตัวมัน ไปถึงราชาแห่งบุปผาจะให้มันยอมทนได้ยังไง
แบบนี้ไม่เรียกว่าพวกเราทำผิดกฎเหรอ
แม้แต่อาจารย์ยังดูไม่ออกผู้กรรมการนั่นยิ่งไม่ต้องพูดถึงอีกอย่างเสียวอู่ไม่ได้เป็นคนใช้เองแบบนี้คงไม่นับว่าผิดกฎหรอก
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดูท่าคงต้อง ทักษะวิญญาณที่3ดอกทานตะวันพ่นไฟ
คู่ต่อสู้ของเจ้ามีวิญญาณยุทธคือดอกทานตะวัน เจ้าไม่ต้องขัดขวางการโจมตีเขา เพราะฉะนั้นหากมีใครถามเจ้า ไม่ต้องตอบอะไรทั้งนั้น
นึกไม่ถึงเลยว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์จะมีคนมีกระดูกวิญญาณแบบนี้คงเป็นศักยภาพซ่อนเร้นของพวกเขา
เพียงแต่ทักษะกระดูกวิญญาณนี้ออกจะแข็งแกร่งเกินไปหน่อย นึกไม่ถึงว่าจะทำให้วิญญาณคู่ต่อสู้ห่อเหี่ยวในพริบตาฝ่าบาท ถ้าข้าเดาไม่ผิดทักษะวิญญาณของเสียอูมีเป้าหมายชัดเจนวิญญาณยุทธสายพืชถึงจะถูกควบคุม
ข้าก็คิดเหมือนท่านเจ้าสำนักนิ่งคงเป็นกระดูกวิญญาณธรรมดาธรรมดาชิ้นหนึ่งเพียงแค่ประสบโอกาสเหมาะถึงแสดงผลออกมา
จะใช้ความสามารถอะไร
ไม่บอก
การประลองฝีมือสนามนี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ชนะ
แม้พลังวิญญาณของนางจะถดถอยแต่การต่อสู้ระยะประชิดกลับโดดเด่น
เสียวอูชนะคู่ต่อสู้5คนอย่างต่อเนื่องจะให้สู้ต่อเกรงว่าจะไม่มีประโยชน์
ถูกต้อง ดูท่าโรงเรียนปาลาเคอร์ไม่มีใครควรค่าแก่การประลองแล้วรีบๆสู้ให้จบ
งั้นให้เสี่ยวซานลงสนามเพิ่มขีดจำกัดของศักยภาพที่ซ่อนเร้น
เสี่ยวซาน จะลงสนามถัดไป
ครับ
ทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทำการเปลี่ยนตัวผู้ประลอง
ฮะ ฮะพี่ แสงเมื่อกี้บนตัวข้ามันคืออะไร
ดอกทานตะวันไก่กาจะกล้าท้าทายราชาแห่งบุปผาได้ยังไง กรงขังยากเงินครับ
นี่
พวกเราแพ้แล้ว
ไม่พวกเราแพ้แล้ว
ถังซาน ข้าพยายามมากมายขนาดนี้เจ้ายังผ่านเข้ารอบ
วิชาเตียนเทียน
ถ้าพบเจ้าครั้งหน้าเจ้าต้องแพ้แน่
ตำนานจอมยุทธพูดถังซาน ย่าเงินครามงั้นเหรอ
เสี่ยวซานคิดจะทำอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่จริงมั้งทำไมเสี่ยวซานถึง
สำหรับพวกโรงเรียนปาลักเคอร์ก็ว่าแผนนี้ของเสี่ยวซานก็เข้าท่า เฮ้ย
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ชนะ
เหรอหนูโอ้นี่
โอ้
ดูดิโอ้โห
โอ้ย
อ้าวไม่ใช่เรา
ฮะ
นี่
ขอคุยด้วยหน่อยสิ
อ๋อ อุ้ย
หน่อยเนี่ย
ไปเถอะ แม่
ถังซาน เมื่อถึงเวลาโรงเรียนเราประลองกัน ข้าหวังว่าเจ้าจะลงสนามพร้อมข้า สู้กันอย่างยุติธรรม
ขอโทษนะเรื่องนี้เกรงว่าคงจะทำได้ยาก
หรือว่าเจ้าไม่กล้าสู้กับข้า
โอ้โห
ลำดับลงสนามของเราเป็นสิทธิ์ของอาจารย์ที่โรงเรียนเป็นคนจัดให้ ข้าไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ
เจ้า
แต่ว่าถ้าเราเจอกันระหว่างการประลองข้าต้องสู้อย่างยุติธรรมแน่นอน
ดีจำคำพูดเจ้าไว้ให้ดี
โอ้โห คู่ต่อสู้วันพรุ่งนี้คือโรงเรียนอัคคีโชติ
ฮะ ทำไมเป็นโรงเรียนอัคคีโชติอีกแล้ว
เฮ้ย ทักษะวิญญาณที่สี่ระบำอัคคีตะวันฉาย
รอบจัดอันดับเป็นระบบแบบหมุนเวียนเดินเร็วไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องไม่ดี
พวกเจ้าคิดว่าควรจะจัดกระบวนทัพยังไง
อาจารย์ใหญ่ให้ข้าลงสนามก่อน ข้าไม่ชนะ ข้าจะลงโทษยังไงก็ได้
อาจารย์ใหญ่ในโรงเรียนอัคคีโชติมีแค่หัวอูซงกับหัวอูที่แข็งแกร่งดูจากสถานการณ์การประลองวันนี้ให้ข้ากับเสี่ยวซานสู้ต่อ รับรองชนะได้แน่ ข้าขอเสนอให้ถังซานลงก่อนส่วนเจ้าปิดท้าย ทำไมล่ะครับควรให้วิญญาจารย์สายโจมตีสู้นัดแรกไม่ดีกว่าเหรอ ถูกต้อง เพราะกลยุทธ์ทั่วไปคือให้วิญญาจารย์สายโจมตีสู้นัดแรก ดังนั้นเราต้องใช้วิธีตรงกันข้าม เสี่ยวซานเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมสายโจมตีได้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว แบบนี้นี่เอง
ในเมื่อเจ้าอ้วนต้องการสู้จริงจัง ข้าว่าให้เขาลงรอบที่สองก็ได้ ช่วงนี้การฝึกที่ทรหดของเจ้าอ้วนเป็นที่ประจักษ์ จะได้เอามาทดสอบผลการฝึกฝนของเขาด้วย
ทุกคนวิเคราะห์ได้ไม่เลว ถ้างั้นการจัดกระบวนทัพพรุ่งนี้คือเสี่ยวซานมาหงจิ้นจูจูชิงเสี่ยวอู่และมู่ไป แต่ข้าขอเตือนพวกเจ้า ถึงแม้จะถึงรอบจัดอันดับแล้ว เมื่อถึงเวลาต้องเต็มที่กับทุกทีมเวลาลงมือก็ต้องเก็บรักษาไว้ วันนี้ทุกคนรีบพักผ่อนเถอะ
ไปซะแล้ว
มีอะไรเจ้าอ้วน
คนลงสนามมี7 คน แต่อาจารย์ใหญ่พูดแค่5 คน
<laughs> หรือเจ้าคิดว่าแค่5 คนยังไม่พออย่างนั้นเหรอ
คือ
รุ่นพี่พูดถูกจริงๆ คนแรกที่ส่งมาก็คือหัวอูซวงสายโจมตี ดูท่าสนามแรกคงชนะได้สบายๆ
การประลองคราวนี้เกรงว่าเสี่ยวซานจะรับมือยากนะสิ
ทำไมล่ะต่อสู้กลุ่มคราวก่อนพวกเราชนะโรงเรียนอัคคีโชตินะ
อ๋อ
ลงมือแบบไม่ตั้งตัวถึงจะชนะศัตรูได้ครั้งนี้ความสามารถกันไฟของเขาไม่ใช่ความลับอีกต่อไปถึงจะชนะก็คงจะลำบากหน่อย
นี่
ฮะ ท่านอาจารย์ใหญ่เชื่อใจเสี่ยวซานกันเถอะครับ
พี่
ต่อไป โรงเรียนอัคคีโชติปะทะโรงเรียนซื่อไหลเคอร์ ความแตกต่างคือเป็นกำลังหลักของทั้งสองทีม หัวอูซวงและถังซาน การประลองเริ่มได้
ทักษะวิญญาณที่3โซ่ตรวนใยแมงมุม
ไม่มีประโยชน์ เฮ้ย
นี่มันโอ้
ฮะ
เสี่ยวซานถูกควบคุมแล้ว
แบบนี้นี่เอง
ดูท่าหัวอูซวงจะเตรียมตัวสำหรับการทนไฟของย่าเงินครามแล้วสิ
ถึงแม้ว่าย่าเงินครามจะทนน้ำทนไฟได้
น้อยหน่อย
แต่หัวอูซวงกลับใช้พลังวิญญาณลดทอนการรวมตัวเกิดปฏิกิริยาระเบิดตัว
หัวอูซวงโรงเรียนอัคคีโชติรับมือคู่ต่อสู้ได้อย่างสมบูรณ์แบบผู้ประลองถังซานจะรับมือเขายังไง
บอกแล้วไงย่าเงินครามทนไฟของเจ้าไม่มีประโยชน์หรอก
คิดว่าจะชนะข้าได้งั้นเหรอ นกกระสาฉกมังกร
เฮ้ย ทำไมถึงได้เหมือนถูกโจมตีฉากกำบังชั้นเดียว ไม่รู้สึกถึงพลังอะไรเลย
กินไส้กรอกฟื้นฟูพลังสักไม้แล้วดูฉากเด็ดๆกันต่อเลย เปิด WeChat สแกน QR Code มาช่วยจอมยุทธพูดถังซานอัปเดตตลอดปี ตัวอย่างเด็ดๆวอลเปเปอร์ตัวละครที่นี่ที่เดียว แล้วมาเป็นวิญญาจารย์สายอาหารกับข้ากันเถอะ
ตัวอย่างตอนต่อไป
เกิดอะไรขึ้น โรงเรียนห้าธาตุค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียว
สิ้นเปลืองพลังวิญญาณมาก นางต้องมีเป้าหมายอื่นแน่
นึกไม่ถึงว่าถังซานจะต่ำช้าแบบนี้ เฮ้ยจบการประลองแล้ว
ช่วงการประลองจัดอันดับไม่ต้องให้เขาลงสนามอีก เกิดปากแผลปริขึ้นมาจะแย่